สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับไปเริ่มกันที่วอลเลย์บอลลีกอาชีพของญี่ปุ่นนะครับซึ่งชัชชุอร โมกศรีก็โชว์ฟอร์มตบทำ33 คะแนนนำทีมต้นสังกัดคว้าชัยชนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพของญี่ปุ่นในรายการ SV League ประเภททีมหญิงนะครับที่สนามโอตะซิตี้เจเนอรัลยิมเนเซียมนะครับชัชชุอร โมกศรีนักตบลูกยางสาวไทย ลงแข่งขันให้กับต้นสังกัดทีมวิกตอรีนาฮิเมจิในชุดดำครับลงสนามพบกับโอซาก้ามาเวลัสทีมนำของตาราง SV League ที่ชนะมา 9 แมตช์ติดต่อกันนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าชัชชุอร โมกศรีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับตบทำไปมากที่สุด 33 แต้มนำทีมวิกตอรีนาฮิเมจิชนะ 3-1 เซต เซตแรกแพ้ไปก่อนนะครับ 23-25 จากนั้นมาชนะ 3 เซตรวด 25-20 25-23 และ 25-16 ครับวิกตอรีนาฮิเมจิก็รั้งที่ 5 ของตารางคะแนนชนะ 18 แพ้ 12 ครับส่วนโอซาก้ามาเวลัสยังเป็นทีมนำชนะ 25 แพ้ 5 ครับ